ดาวอาทิตย์สถิตภพลาภะลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นผู้ที่ได้รับผลประโยชน์ดีจากการงานที่กระทำ สอง ฉลาดในการใช้คำพูดและการปฏิบัติงาน สาม เป็นบุคคลที่มีความรอบคอบระมัดระวังตัวไม่ว่าจะกระทำอะไร ดาวจันทร์สถิตภพลาภะลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นบุคคลที่มีพรหมวิหารประจำใจ สอง บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง สาม โชคช่วยให้บังเกิดลาภผลไม่ขาดสาย สี่ มีบุตรก็พึ่งพาอาศัยได้ ดาวอังคารสถิตภพลาภะลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นผู้ที่มุ่งแต่จะหารายได้ โดยไม่คำนึงถึงความเหนื่อยยากและสุขภาพของร่างกาย เลยเป็นเหตุให้บั่นทอนสุขภาพ สอง ทำงานด้วยความสามารถและเข้มแข็ง สาม มีบุตรดีแต่มักจะยุ่งยากในการเลี้ยงดูตอนต้นๆ ดาวพุธสถิตภพลาภะลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นผู้ที่มีความคิดเห็นดี แต่ไม่สามารถจะชี้แจงให้ผู้อื่นเข้าใจตามได้ สอง การดำเนินกิจการก่อให้เกิดประโยชน์อย่างดีกับเจ้าชะตา สาม มีการหาเงินด้วยวิธีการแปลกๆไม่ซ้ำแบบกับใครๆ ดาวพฤหัสสถิตภพลาภะลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นผู้ที่เข้าใจในการเอาอกเอาใจคน โดยเฉพาะเพศตรงข้ามและคู่ครอง สอง มักได้รับความเมตตาจากผู้สูงอายุและครูอาจารย์ สาม หาทรัพย์สินได้ด้วยปัญญาความรู้ สี่ เข้าใจในการปฏิสันถานติดต่อ ดาวศุกร์สถิตภพลาภะลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นชาตาที่มีการเงินไม่สมบูรณ์ สอง จะได้รับความยุ่งยาก เพราะความลุ่มหลงในเรื่องต่างเพศ สาม เป็นคนเจ้าอารมณ์ สี่ มักจะจนเพราะมีลูกมากๆ ดาวเสาร์สถิตภพลาภะลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นผู้ที่มีความมานะภาคเพียร มุ่งมั่นในการหาผลประโยชน์รายได้ โดยไม่คำนึงถึงสุขภาพทางกายและใจ ทั้งช่วยเหลือให้พี่น้องได้รับประโยชน์ดีด้วย สอง พูดจาและทำงานด้วยความแคล่วคล่องว่องไว ดาวราหูสถิตภพลาภะลัคนาสถิตราศีพิจิก หนึ่ง เป็นชะตาที่หาทรัพย์สินรายได้ได้ดี สอง ได้รับการอนุเคราะห์ช่วยเหลือในเรื่องการหาลาภผล สาม ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับรายได้แล้วเป็นเอาทุกอย่าง ทำไม่ว่าผิดหรือถูก โดยยึดเอาประโยชน์ของตนเป็นที่ตั้ง
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ